โอเคครับ ก็สวัสดีผู้เล่นชาว Albion Online ทุกท่านครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ fight ให้ดูครับว่าทำไมผมถึงชนะหรือแพ้ในแต่ละ fight นะครับ แล้วเราจะปรับ skill สู้ยังไงให้เหมาะสมกับแต่ละตัวในเวลาที่เราเจอนะครับ และเวลาเล่นผมคิดอะไรอยู่ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับผม let's go ก็สำหรับ fight แรกที่ผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จะเป็น fight ที่ผมสู้กับ Fist Avalon tier 8 OC ส่วนผมเล่นเป็น Battle Blaster tier 6 OC นะครับ นี้ช็อตแรกผมเห็นเขาเลือดครึ่งหลอดผมก็จะลงมาเผื่อผม dismount เขาได้ผมก็จะได้สู้เขาเลยโดยที่เลือดเขาไม่เต็มหลอดใช่ไหมครับ ผม ulti เขาไปทีนึงแล้วผมเห็นแล้วว่า เอ้ย เขาเป็น tier 8 OC แล้วผมแค่เป็นแค่6 OC อะผมคิดว่าผมไม่น่าจะชนะเขาได้เว้ยผมก็เลยพิมพ์ไปว่า <laughs> sorry man ไว้แล้วผมก็ขึ้นเมาส์ตัวเอง ตอนแรกผมไม่ได้คิดจะสู้เลยนะครับ แล้วจังหวะเนี้ย คือเขา skill ใส่ผมไปเห็นปะเขา ulti เขากด skill 2แล้วเขาก็ใส่ ulti เขาเต็มที่ไปแล้วอะมันทำให้ผมกล้าเข้าเว้ยแล้วผมก็รู้ว่าเอ้ยเขาไม่มี ulti แน่นอนเขามีแค่ skill หนึ่งนั่นแหละ แล้วประเด็นต่อมาคือเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าคือ เขาเล่นเป็นเสื้อเด้งเลือดครับ แล้วผมมาเอาหัวผลักมาพอดี ในจังหวะที่เขากดเด้งเลือดอะผมก็ใช้หัวผลักของผมมาผลักเขาออกไปได้เว้ยมันทำให้ interrupt skill เขาได้แล้วเขาก็จะเด้งเลือดได้นิดเดียว ประมาณนี้ครับ แล้วมันทำให้ผมอะเลือดมากกว่าเขาด้วยเพราะว่าเขา dismount ผมไปแล้วเขาไม่มี skill ผมก็เลยกล้าเล่นด้วย แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเขาเป็น tier 8 OC อะแล้วผมเป็นแค่6 OC ยังไงมันก็มีความต่างแน่นอนครับ อันนี้ขนาดเขาเลือดไม่เต็มหลอดแล้วเขา dismount ผมนะ จะเห็นว่า HP ผมก็เหลือแค่ครึ่งหลอดเหมือนกัน แล้วในช็อตเนี้ยผมรู้อยู่แล้วแหละว่า เขาเป็น Fist Avalon เขากด ulti ไปตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ cooldown เขา ulti ก็คงจะมาแล้วแหละ ผมก็เลยตอนวิ่งผมก็ต้องจุกจุกนิดนึงวิ่งโยกซ้ายโยกขวานิดนึงเพราะว่าถ้าผมหลบ ulti ไม่ได้ผมก็แพ้เหมือนกัน แต่เผอิญว่ามัน ulti ไม่โดนผมผมก็เลยสวนแล้วก็ชนะมาได้ครับ ก็จะเป็นช็อตอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับ fight ที่ 2 นะครับ fight ต่อมาจะเป็น fight ที่ผมสู้กับ Infinity Blade 4.4 นะครับ tier 8 ส่วนผมเล่นเป็นเหมือนเดิมครับ Battle Blaster tier 7 นะครับ อันนี้ fight นี้ผมก็บอกตามตรงว่าผมลืม OC ไป ผมเห็นแล้วเขาว่าเขาเล่นเป็นอาวุธตีใกล้ใช่ปะผมก็เลยเปลี่ยน skill ของผมเป็นโล่สะท้อนแทน เพราะว่าเวลาเราสู้อาวุธตีใกล้ครับ ผมรู้สึกว่าหายตัวมันไม่สำคัญเท่าไหร่ ไอตัว skill หายตัวครับของเสื้อ Assassin Jacket อะเก็บเอาไว้ใช้กับเวลาเจอตัวตีระยะไกลดีกว่าครับ หรือว่าเวลาเราแบบเราตั้งใจจะหนีเราไม่อยากจะสู้กับใครเราก็ตั้ง default เป็นหายตัวดีกว่าครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราเจอกับคนที่ tier สูงกว่าเราครับ ถ้าเกิดเราไป dismount ถ้าเราไปเมาส์ลงใส่ใกล้ๆเขาอะยังไงเขาก็กระโดดสับหัวเราแน่นอนครับ ผมเลยจำเป็นต้องให้เขามา dismount ผม ซึ่งผมก็รออยู่นานมากว่าเมื่อไหร่เขาจะมาสับผมลงสักที ผมมาภาวนาให้เขากด ulti หรือไม่ก็ skill W ของเขาครับ ที่มันเป็น skill ปั่นๆอะคือถ้าเกิดไอตัวปกติอะสายดาบใช่ไหมครับ damage หลักๆ มันก็จะมาจาก ulti แล้วก็ skill ปั่นอันที่2ครับ ผมก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะกดใส่ผมสักที แล้วช็อตเนี้ยผมเห็นว่าเขากดรองเท้าวิ่งมาแล้ว โอเค ผมเบ็ดรองเท้าเขาได้แล้วหนึ่งอย่างใช่ไหม แล้วผมเห็นเขาว่าโอเคเขาปาด skill 2มาแล้ว ผมก็เลยกล้าสู้ครับ ผมเห็นเขากดเสื้อสะท้อน ผมก็แบบ จุกๆนิดนึง ช็อตนี้ผมก็หลบ ulti ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี แต่ว่าผมก็พลาดเหมือนกันนะ ผมไป ulti ใส่เสื้อสะท้อนเขาพอดี ช็อตเนี้ยผมรู้อยู่แล้วแหละว่าพอเขาโดนสะท้อนใส่มอนปุ๊บอะไอ้มอนที่มันเป็นโล่ทหารใช่ไหมครับถือดาบอะมันจะต้องกดไอ้มันจะต้องสับ skill รัวๆใส่ แล้ว skill 2จับต่อยผมมาพอดี ผมก็จับต่อยให้เขาอะโดนมอนตัวด้านหลังด้วย ผมก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าความแตกต่างของ tier มันมีครับ แล้วหลังจากนั้นต่อมาผมก็เห็นว่าเขากด ulti ไปแล้ว ผมจำเป็นจะต้องหลบ ulti เขาให้ได้ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะเหลือแค่ skill W อย่างเดียว ผมก็จับต่อยเขาแล้วก็ทุบ ulti ตีตีไปยังไงเขาก็ตายครับ เพราะว่าเขาก็มีแค่ skill หนึ่งไว้สับกระโดดสับกระโดดสับอย่างเดียว เพราะ ulti เขาก็ใช้ไปแล้ว skill W เขาก็ใช้ไปแล้วเขาไม่เหลืออะไรแล้วครับ ผมก็ชนะเขาได้แบบนี้ครับ เอาจริงผมก็ถือว่าฟลุกด้วยนะ เพราะผมลืม OC ทางที่ดีที่สุดก็ เจอ tier ห่างกันแล้วก็กด OC ดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็น fight ที่ 3 ที่ผมจะมาให้ดูนะครับ เป็น fight ที่ผมเล่นเป็นน้องค้างคาวยิงปืนกลเนี่ยแหละครับ เล่นเป็น tier 7เจอกับ Dual Sword tier 7เท่ากันครับอันนี้ tier เท่ากัน ผมต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวที่ผมเล่นเป็นผ้าคลุมเป็น Keeper ครับผ้าคลุม Keeper ที่มี skill คือถ้า HP เราโดน damage แล้วก็ลดต่ำกว่า 70%เราจะทำ damage ได้แรงขึ้น 50%นั่นแหละครับ อันนี้ผมเห็นแล้วผมเจอ Dual Sword เลือดเขาไม่เต็มหลอดผมก็หิวอะไรผมก็ จะวิ่งเข้าไปแรดเขาผมพูดตรงๆเลยผมพูดตรงๆผมจะไปแรดเขาแล้วผมเห็นเขาว่าเขาอยู่ใกล้ประตูออกใช่ปะผมก็จะรอเขาเลือดรีครับแล้วก็มา1-1กันแบบแฟร์ๆดีกว่า เขาเป็น Dual Sword เล่นเป็นเสื้อสายผ้านะครับหมายความว่าเขา damage แรงแล้วเขาก็เล่นเป็น ผ้าคลุมหมาล็อกก็คือ HP เขาจะถึกขึ้นครับถ้าเกิดต่ำกว่า 20% ช็อตเนี้ยผมเห็นว่าเขากระโดด ulti มาใส่ผมใช่ไหมแต่มันกดไม่โดนด้วยผมก็กล้าเล่นผมก็ใส่ skill 2ใส่เขาวิ่งรองเท้าใส่เขาไป ผมก็มี stack อยู่ประมาณ 2-3 stack ใช่ไหมผมก็กะว่ายิงปืนกลใส่เขาแหละ ช็อตเนี้ยพอดีคือเขากดเสื้อสะท้อนมาพอดีใช่ไหมครับแล้วจะเห็นว่าผ้าคลุมผมติดผ้าคลุม Keeper พอดีเว้ย แต่ผมไม่ได้ทำ damage ใส่เขาแบบว่าแรงๆเลยก็คือ ผมเสีย passive ผ้าคลุมฟรีๆเลยครับ ช็อตนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตแรกใน fight ที่ผมพลาดนะคือ ถ้าเกิดผมอาจจะเก็บ damage เอ๊ะถ้าผมเก็บ skill เอาไว้รอผ้าคลุม Keeper ผมติด แล้วผมค่อยใส่ skill ใส่เขาอะผมอาจจะทำ damage เขาได้ต่ำกว่า 50%ก็ได้ อันนี้ก็ถือเป็น fight แรกที่ผมพลาดใช่ไหม แล้วผมก็ reset ถอยออกมาถอยออกมา ผมเห็นแล้วว่า ulti ผมอะมัน cooldown 30กว่าวิเว้ย แล้วเสื้อผม cooldown 30วิเหมือนกัน ผมก็คิดในใจแล้วผมคงจะตายอะแหละ HP เขามีครึ่งหลอด HP ผมมีประมาณ 25%อะ ผมว่าตอนนั้นนะผมทำได้แค่ว่า ผมสามารถใช้ skill 2ผมอะรับ damage เขาได้แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ อย่างที่เห็นผมก็กด skill 2ไว้รับ damage แล้วก็กดรองเท้าวิ่งออกมาใช่ไหมครับ อ่ะพอผมวิ่งออกมาตรงนี้ปุ๊บผมก็คิดว่าโอเค ผมมีหัวใบนะ แล้ว ulti ผมจะมาพอดี เสื้อดูดเลือดผมมาพอดี ผมก็โยนหัวใบใส่เขาไปหนึ่งทีเว้ย อ่ะโยนปุ๊บแล้วผมก็กดเสื้อแล้วผมก็จะกด ulti ยิงปืนกลใช่ปะ แล้วเผอิญว่าช็อตนั้นผมลืมกดเว้ย ก็คือผมก็ตายฟรีนะครับทุกคน ถ้าเกิดผมกดในช็อตเนี้ยนะ มันอาจจะทำให้ผมชนะเขาได้หรือไม่ก็สูสีมากขึ้นนะ เพราะว่า HP ผมจะเด้งขึ้นมาประมาณ 700-800อ่ะ
เชิญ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 
อันนี้ก็คือถือว่าพลาดนะแล้วผมก็แพ้ไป ตามระเบียบนะตามระเบียบ สำหรับ fight สุดท้ายที่ผมจะมาให้เพื่อนๆดูก็จะเป็น fight ที่ผมเล่นเป็น Fist Avalon นะครับ สู้กับ Double Blade 6.3 อันนี้จะเป็นช็อตไวรัลผมเลย นะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตไวรัลผมเลย
ตีกันแน่นอน
ซึ่งผม ถามว่าทำไมผมถึงกล้าสู้ใช่ไหมครับเขาเป็น 6.3 คือเขาเป็น Double Blade ครับผมเลยกล้าสู้เว้ย Double Blade เขาเล่นเป็นเสื้อช็อตใช่ไหม ผมอะสามารถผลักเขาได้เว้ยหรือว่าแบบทำอะไรสักอย่างก็ได้ให้ผมสามารถ skip เสื้อเขาได้ แล้วเขาเป็น Double Blade ด้วยเขาไม่สามารถ one shot ผมตายได้แน่นอน ผมก็เลยไม่กลัวที่จะสู้กับเขาด้วย
อันนี้คือ
อีกอย่างที่สำคัญนะครับ คือ ผมเล่นเป็น skill Q อ่ะ เป็นbuff damage auto attack ผมใช่ไหม
อุ้ย
ซึ่งมันสามารถ trade สู้ได้ชิวๆนะครับ สามารถ trade กับดาบได้ สามารถ trade กับขวานได้ มันเป็นอาวุธที่ trade ได้ดีเลยครับ แล้วใน fight จะเห็นว่าเขาอะไม่ได้เล่นเสื้อช็อตแต่ว่าเขาจะปรับ skill เป็นสะท้อน แล้ว skill W ของเขาอะเขาใช้เป็นเคาะ3ทีครับ ซึ่ง key หลักมันอยู่ที่ skill เนี้ยนะครับ เขาใช้เป็น skill ตี3ทีใช่ไหมครับ ซึ่ง
โอ้โหเรียบร้อย
ถ้าเกิด มันสามารถเคาะโดน3ครั้งแล้วครั้งที่3โดนผมอะ
และลงและลงและลง
เขาจะได้ buff damage แรงขึ้นเยอะมาก ผมก็ ถ้าอย่างนั้นผมก็แค่ทำยังไงก็ได้ครับ ให้ครั้งที่3อะไม่โดนผม แค่นั้นก็คือผมก็ชนะเขาแล้ว
โอ้
เพราะว่า damage หลักมันมาจาก skill W เขาเนี่ยแหละ
silver guys easy
อันนี้ผมจะมาย้อนให้ดูอีกทีนึงนะครับ ช้าๆนะครับ คือผมเล่นเป็นหัวสต็อกใช่ไหมครับ หมายความว่าผมสามารถ one shot เขาได้ในตอนที่ HP เขาต่ำกว่า 50%เว้ยช็อตนี้ผมเห็นแล้วว่าเขากดกีก้ามา ผมก็ใจเย็นอยู่นะครับ เพราะผมรู้ว่าเขาไม่สามารถ one shot ผมตายได้ใช่ปะแล้วพอเขาหมดกีก้าปุ๊บผมก็กดหัวตอกแล้วก็จับต่อยเขา เขาก็ตายตามระเบียบแบบนี้ครับผม คือผมมองว่า ในแต่ละ fight อะครับ เราต้องดูด้วยว่าเราใส่อุปกรณ์อะไรอยู่ อย่างถ้าผมใส่หัวสต็อกใช่ไหม หมายความว่าผม burst damage ได้เว้ย แต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นหัวผักอะหมายความว่าผมก็ burst เขาได้ไม่ตายใช่ปะมันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยน skill การเล่นครับผม คือ ต่อให้เล่นเซตเดียวกันนะครับ แต่ว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ ผมว่าแนะนำว่าหาสไตล์การเล่นในแบบของตัวเองให้เจอครับ แล้วเราจะค้นพบว่าอาวุธไหนก็เก่งได้ครับผม ขอให้สนุกกับ Albion นะครับ บ๊ายบายครับ เอาลิงพาว